สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Metropolis หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมอ่าหลังจากที่ดูภาคสองไปแล้วเราก็มาดูภาคหนึ่งกันบ้างนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเกมหนึ่งปะทะหนึ่งนะฮะ โอ้โห ผู้เล่น เอ่อ เป็นชาวเกาหลีด้วยนะ คุณ เอ่อ อะไรนะ ตรงนี้คุณ Disco วงเล็บ Sado นะ Sado นี่น่าจะเป็นชื่อ clan ละมั้งนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ อ้าว แล้วทำไม ฮัลโหล โอเค เผลอไปคลิกชื่อเขานะ ก็เลยมองไม่เห็นนะ เล่นเป็นโปรตอสสี teal นะ สีเขียวฟ้าอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะ ผมจะเรียกว่าสีเขียวไปเลยแล้วกันนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม คุณ เค จี เอ็ม เค จี เอ้ย เค จี เอ็ม เค จี เอ็ม หนึ่งสองสาม นะฮะ เป็น zerg สีส้มนะฮะ อยู่ฝั่งขวาบนนะครับผม เออ ผมเพิ่ง ผมเพิ่งสังเกตนะว่า แร่ที่ตัวเก็บแร่มันถือมาเนี่ยมันเรืองแสงด้วยนะเนี่ย เออ ใช่ไหม ใช่แหละนะฮะ นี่ เรืองแสงด้วยนิดหน่อยอะ <coughs> นะฮะ อ่ะ แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็มาเปิด pylon ที่ base สองนะครับ ลงไว้ณจุดนี้เลยนะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้แนวแร่เกินไปหรือเปล่า น่าจะขยับขึ้นมาสักนิดนึงนะ ประมาณตรงนี้นะ เอาแล้วบริเวณทางลงนี้ก็จะมีแร่ขัดขวางนะ อ่า ทำให้ทางเดินมันแคบลงนะ แล้วตอนนี้เปิดเป็น Forge นะครับผม ว้าว อย่าบอกนะว่าจะเล่น Cannon Rush น่าสนใจนะ อ่า แล้วตอนนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีส้มส่ง Overlord เข้ามา scout โอเค ไม่มีอะไรน่าตกตะลึงสักเท่าไหร่นะ อ่ะ ตรงนี้ Spawning Pool กำลังมานะครับผม บ่อเพาะ บ่อเพาะพันธุ์นะฮะ แหม ภาษาไทยไม่มีคำแปลอย่างเป็นทางการหรอกนะ แต่ว่าถ้าเป็นผมแปลผมก็จะใช้คำนี้แหละฮะ บ่อเพาะพันธุ์นะ เพราะว่า pool มันก็แปลว่าบ่อนะ spawn spawning ก็แปลว่ากำเนิดหรือว่าให้กำเนิดนะฮะ เออ ก็บ่อเพาะพันธุ์นั่นแหละนะฮะ ชื่อสวยงามดี <laughs> โอเค เสร็จแล้วฝั่งสีส้มกด Zergling มาสองคู่เลยนะ Zerg Zergling โอเค Protoss Probe กำลังมานะ ตรงนี้ Photon Cannon ลงกันบ้านไว้เลยเหรอฮะ โอ้ น่าสนใจนะ อ่า แล้ว Forge อันนี้ skin remaster นะ ถ้าเป็น skin กราฟิกคลาสสิกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค อ่า ตรงนี้รู้สึกว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะ อ่า Photon Cannon มาแล้วนะฮะ ปืนใหญ่โฟตอนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ลง base สองด้วยนะ ฝั่งสีเขียวนะ ในขณะที่สีส้มนี้ก็ scout อยู่นะ รู้สึกว่า map นี้เนี่ยน่าจะเป็น map เล่นกันสี่คนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่แน่ๆนะฮะ Probe วิ่งเข้ามา scout จ้าเอ๋แล้วครับ เจอ เจอแล้วนะว่าฝั่งสีส้มอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้อะไร Particle Beam Damage ห้า โอ้โห โดนรุมแทะแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ อ่ะ Extractor กำลังมานะ บ่อแก๊สของเผ่า Zerg นะครับผม ส่วนฝั่ง Zerg ก็ ลงตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ เอ้าแล้วฝั่งสีเขียวกดยอมแพ้ ทำไมถึงกดยอมแพ้ ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น ได้อย่างไร ทำไมฝั่งสีเขียวกดยอมแพ้ น่าจะกดยอมแพ้เพราะว่าไม่มี unit มาต่อสู้นะเนี่ย เออ ใช่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งจะลง gateway นะฮะ gateway ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่คือมี zergling เข้ามาแล้วสี่ตัวนะ ไม่ได้สิฮะลักษณะนี้ เรียบร้อยครับ ไปอย่างรวดเร็วนะเกมนี้ <laughs> โอ้โห จบไปในเวลา สามนาทีสิบเอ็ดวิเท่านั้นนะฮะ เออ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ เค จี เอ็ม เค จี เอ็ม หนึ่งสองสาม ฝั่งสีส้มนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ